ก็จากกลุ่มมาเที่ยวนะครับทีนี้มีมีชื่อสร้อยด้วยเป็นมาเที่ยว วี หนึ่ง นะครับมาเที่ยวเวอร์ชันหนึ่งเพิ่มสร้อยเมื่อกี้นะโอเคก็ในเรื่องของตัวชื่อของระบบนะครับเราคือชื่อว่า Hybrid System เนาะเป็นเรื่องของการเพ้อฝันหรือเป็นความเป็นไปได้ใหม่ๆที่เรายังไม่ค้นพบนะครับปัญหาที่เกิดขึ้น คือในส่วนของปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ไม่แน่ใจว่าแต่ละคนเคยเจอหรือเปล่าคนที่ใช้ เทคนิคทางด้านปัจจัยพื้นฐานกับ พวกปัจจัยทางเทคนิคเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นไม้เบื่อไม้เมาใช่ไหมคนที่ใช้พื้นฐานก็จะว่าแบบพวกเทคนิคแบบเฮ้ยเป็นแบบสายมโนอ่ะใช้อะไรก็ไม่รู้อย่างนี้นะครับคนที่ใช้สายเทคนิคก็จะว่าพวกปัจจัยพื้นฐานเนี่ยมันช้ากว่าจะทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยครับราคาก็ลงไปค่อนข้างเยอะแล้วก็เหมือนเป็นไม้เบื่อ เหมือนเหมือนเขาทะเลาะกันมาเนี้ยเหมือนภาพเนี้ยนะครับทางด้านซ้ายก็จะเป็นเหมือนกับตัวแทนของทางเทคนิคดูกราฟดูราคาเป็นแบบพวกวัยรุ่นเงี้ย แต่ทางด้านขวาเนี่ยจะเป็นส่วนของคนที่ดูงบดูปัจจัยพื้นฐานไปช้าๆค่อยๆไปเงี้ยครับทีนี้ด้วยความที่ทาง SiamQuant เนี่ยเขามีในส่วนของ Data ที่ออกมานะครับมีทั้ง Data ที่เป็น Open High Low Close แล้วก็ Volume และที่สำคัญที่มีเพิ่มเข้ามาที่ไม่เหมือนกับที่อื่นก็คือในเรื่องของ New Data ก็คือเป็นเรื่องของปัจจัยพื้นฐานที่มีเพิ่มเข้ามาทีนี้ทางทีมก็เลยมาทำการวิจัยว่าเราจะเอาสองสิ่งนี้มารวมเข้าด้วยกันมาร่วมมือกันนะครับมาหาความลงตัวของมันได้ยังไงบ้างนะครับ จะได้มาเป็นการลดข้อลดข้อโต้แย้งนะครับว่าเฮ้ยเป็นยังไงแบบไหนดีกว่ากันเนาะทีนี้จะมาเล่า flowchart ให้ฟังว่า flowchart ของ ตัวระบบที่เราทำเนี่ยหน้าตาจะเป็นประมาณไหนนะครับสิ่งที่เราต้องการหาก็คือต้องการ หาตัวดอดาวที่มันไม่เยอะจนเกินไปนะครับถ้าเทียบเท่ากับถ้าเทียบกับไอตัว return ที่เราอยากจะได้เนาะทีนี้เราก็มามองว่ากลุ่มที่มันน่าจะสนใจนะครับก็คือกลุ่มพวก mid cap แล้วก็ small cap เพราะเรามองว่าเป็นกลุ่มที่มี potential ในการเติบโตที่เยอะกว่ากลุ่มอื่นโดยใช้ตัวของเลขตัวเลขของราคานะครับเป็นตัวนำเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นเนี่ยพวก signal ก็จะเป็นตัวของ Donchian ก็คือเป็นการ break new high ในรอบหนึ่งปีและนอกจากนั้นก็จะมีในส่วนของ อาร์ โอ อี นะครับเป็นการบอกว่าถ้าหากสมมุติว่าหุ้นเป็นขาขึ้นนะครับถ้ามีสัญญาณซื้อเราก็ซื้อแต่หากช่วงนั้นตัวหุ้นของเราที่ที่มีการคัดเข้ามาเนี่ยเกิดสัญญาณซื้อจริงแต่เส้นเป็นขาลงเราก็มองว่าด้วยความที่เส้นเป็นขาลงเนี่ยภาพรวมตลาดดูไม่ดีนะครับก็อย่าพยายามไปรีดเลือดรีดเลือดจากปูนะครับทีนี้อีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นในส่วนของ position score ด้วยความที่ของเราเนี่ยไอตัว money management เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งพอร์ตซึ่งลองทำทุกอย่างแล้วนะครับคือเอา สามเปอร์เซ็นต์ หรือจะเอาเป็นแบบว่าถ้าสมมติหุ้นเป็นขาขึ้นหุ้นเป็นขาขึ้นเนี่ยเราซื้อหุ้นเยอะหน่อย หรือถ้าเป็นช่วงหุ้นขาลงมีสัญญาณซื้อก็ซื้อนะแต่ซื้อน้อยหน่อยนะครับพอลองทำดูปุ๊บผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยไม่ค่อยดีคือถึงจะลด max drawdown ได้แต่ตัวของ return เนี่ยก็ลดลงมาครึ่งหนึ่งนะครับก็เลยมาจบที่ใช้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งพอร์ตเนาะซึ่งในส่วนของรายละเอียดว่า ตัว criteria เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเชิญน้องแน็กนะครับขึ้นมาเล่าให้ฟัง
โอเคฮะก็อย่างที่พี่เอกเขาพูดไปเมื่อกี้แหละครับว่าทางเราเนี่ยจะเลือกใช้เป็น Donchian สองร้อย คือเป็นสัญญาณซื้อนะฮะที่เลือกเป็น Donchian สองร้อยเพราะว่าโดยทางเทคนิคแล้วเนี่ยฮะถ้าหุ้นมันราคาเบรกสองร้อยวันเนี่ย ทางเทคนิคเราจะเชื่อว่าอ่ะมันควรจะไปต่อแปลว่าหุ้นมันต้องมีอะไรดีคนถึงเข้ามาซื้อกัน ถึงยอมจะจ่ายแพงกว่าระยะหนึ่งปี ที่มันเป็นราคาย้อนหลังของหุ้นนะฮะ ถ้าจ่ายเกินสองร้อยแปลว่ามันเป็นราคาที่แพงแต่คนยอมเข้ามาซื้อแปลว่าหุ้นตัวนี้เนี่ย ทางที่เราเชื่อว่ามันมีอนาคตมีแนวโน้มที่จะเป็นไปได้ส่วน Donchian สี่สิบห้าวันเราใช้เป็นแนวในการขายหุ้นออกครับขายหุ้นในพอร์ตเราออกเนื่องจากโดยตัวโจทย์ที่เราให้มาเนี่ยแล้วโดยตัวนักลงทุนเองนักลงทุนนอกจากเรื่องความ เรื่อง return แล้วเนี่ยฮะคนเรายังเป็นคนสิ่งกลัวความสูญเสียกลัวความเสี่ยงด้วยฮะเราเลยให้เกณฑ์ในการออกที่ค่อนข้าง sensitive กว่าในการเข้าครับเพราะไม่อยากให้พอร์ตเนี่ยของเรากระทบนานเกินไปหรือเจ็บนานเกินไป และ อีกตัวหนึ่งก็คือในการกำหนดขาเข้าและขาออกก็คือมองเป็นภาพรวมครับเราจะใช้เป็นโมเมนตัมของเซ็ตรวมก็คือจะเป็น อาร์ เอส ไอ ที่หกสิบกับสี่สิบถ้าคือ อาร์ เอส ไอ ของเซ็ตในช่วงนั้นเนี่ยเกินหกสิบเราก็จะเข้าตลาดในช่วงนั้นครับเพราะถือว่าแรงซื้อในช่วงนั้นมีเยอะกว่าแรงขายและความเป็นไปได้ที่ราคาของหุ้นเนี่ยจะขึ้นที่เราซื้อเนี่ยมีมีความมีโอกาสเป็นไปได้มากกว่าช่วงที่ตลาดคนก็เทขายกันนะฮะ เราก็เราก็จะออกจากเซ็ตตอนที่ อาร์ เอส ไอ ต่ำกว่าสี่สิบ ก็แน่นอนครับเพราะเป็นช่วงที่คนเขาเริ่มจะขายหุ้นกันโอกาสที่หุ้นของเราจะขึ้นเนี่ยก็อย่างที่พี่เอกบอกว่า ไปรีดเลือดจากรีดเลือดจากปูเนี่ยก็อาจจะเสี่ยงเกินไปครับ แล้วต่อไปเราก็จะเลือกอีกครับว่าไอ้หุ้นที่ถูกและเป็นหุ้นที่คุณภาพดีเนี่ยหลังจากกรอกสัญญาณแล้วเนี่ยฮะ เราจะใช้ว่าวัด พี อี เทียบกับ พี อี ของเซ็ตในปีนั้นฮะว่า พี อี ของหุ้นตัวนั้นเนี่ยมันต่ำกว่าเซ็ตในปีนั้นจริงไหมถ้าหุ้นต่ำกว่า พี อี ต่ำกว่าเซ็ตเราก็ดูว่า criteria เข้าครับเราก็ซื้อครับ แต่จริงตรงนี้ยังพัฒนาได้อีกครับว่าติดแค่ว่าตรงนี้เรามีเวลาน้อยเราอยากจะเทียบ พี อี ถ้าใช้ พี อี ที่ถูกเนี่ยฮะควรจะใช้เป็นแต่ละ sector มากกว่าแทนที่จะใช้มองเป็นภาพใหญ่เพราะว่า พี อี ของแต่ละ sector ความคาดหวังก็ต่างกันครับไม่ใช่ว่า พี อี ของหุ้นตัวนี้เราจะมามองเป็นภาพรวมของเซ็ตทีเดียวก็ไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องและแม่นยำซะทีเดียวครับ แล้วก็มีเหตุอันนี้ก็น่าสนใจครับว่าเราเลือกหุ้นที่ราคาต่ำกว่า ยี่สิบห้า บาทด้วย เพราะว่าโดยตัวของพอร์ตเราเนี่ยเราเลือกตั้งใจที่จะถือ run trend ด้วยครับถ้าหุ้นที่มีราคาแพงเกินไปเนี่ย เทรนส่วนมากตอนเรา run ไปแล้วอาจจะ ถือได้ไม่เทรนมันจะไม่ยาวเท่าไหร่ถ้าหุ้นที่ราคาแพงเกินไปเพราะ เงินที่รายย่อยที่ต้องเข้ามาซื้อ มันต่อหนึ่งออเดอร์เนี่ยฮะมันจะเยอะกว่าหุ้นที่ราคาถูกครับแล้วทำให้เทรนเนี่ยอาจจะไม่มีอายุยืนยาวมากเท่าไหร่ แล้วหลังจากนั้นฮะถ้าหุ้นของเราเนี่ยเราจะซื้อหุ้นหนึ่งครั้งไม่เกินยี่สิบตัวแต่ถ้ามันมีหุ้นมันมีครั้งไหนก็ตามเนี่ยที่ criteria ของเราอ่ะ บอกว่าควรจะซื้อหุ้นมากกว่ายี่สิบตัวฮะเราจะจัด rank ของหุ้นตัวนั้นด้วย อาร์ โอ อี อีกทีครับว่ายิ่ง อาร์ โอ อี สูงเราควรจะยิ่งซื้อตัวนั้นฮะ เพราะว่า อาร์ โอ อี เนี่ยก็จะวัดว่าโอเคโดยตัวบริษัทเนี่ยเขามีความสามารถในการทำกำไรมากแค่ไหนฮะนี่ก็จะเป็น criteria ที่ใช้ในระบบของเราครับเดี๋ยวต่อไปก็จะ เป็นพี่ตรงมาพูดเรื่องผลที่ได้จากการทดลองครับ
ก็ส่วนของผมนะครับจะมาพูดในส่วนของตัวอย่างสัญญาณซื้อขายครับ โอเคครับอันนี้เป็นหุ้น เจ มาร์ท นะครับก็ ตรงจุด ที่มีสี่เหลี่ยมเขียวๆเนี่ยครับก็คือ เป็นจุดเข้าซื้อครับเพราะว่าเงื่อนไขเนี่ยเข้าตรงตามที่เราตั้งไว้ครับก็ จะเป็นราคาปิดนะครับปิดเหนือกรอบ Donchian ครับแล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็น อาร์ เอส ไอ ของเซ็ตเนี่ยครับสูงกว่าหกสิบครับซึ่งหมายถึงว่าตลาดอยู่ในช่วงขาขึ้นครับแล้วก็ พี อี ของตัว เจ มาร์ท ตอนนี้ก็อยู่ในระดับที่ต่ำกว่าระดับ พี อี ของเซ็ตอยู่แล้วครับ ก็เลยเป็นสัญญาณซื้อครับทีนี้สัญญาณออกอันนี้เรามาออกเพราะว่า เอ่อ ขอราคาอันนี้ตัวนี้ราคา ของหุ้น เจ มาร์ท นี้หลุดกรอบ Donchian สี่สิบห้าวันครับก็เลย เอ่อ exit ออกมาครับ ก็จะประมาณนี้ครับในส่วนของ สัญญาณซื้อขายครับ ต่อไปขอเชิญพี่เอกมาสรุป
อ่ะอันนี้เป็นหน้าของ ตัวพอร์ตนะครับเทียบกับเซ็ต ในส่วนด้านบนนะครับกราฟด้านบนเนี่ยจะเป็นเรื่องของตัวพอร์ตด้านล่างสีดำเป็นกราฟของเซ็ตนะครับถ้า run พร้อมกันตั้งแต่ปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบห้า นะครับเริ่มต้นลงทุนด้วยเงิน หนึ่งร้อย บาทเท่ากันของทั้ง ทั้งสองส่วนนะครับ วิ่งขึ้นไปเนี่ยขึ้นไปถึง ห้าร้อยเก้าสิบ บาทหรือถ้าเกิดพูดเป็นตัวเลขง่ายๆสมมติเริ่มลงทุนด้วยเงินหนึ่งล้านบาทนะครับผ่านไปห้าปีเนี่ยพอร์ตของเราเนี่ยโตเป็นห้าล้านแปดแสนบาท ถ้าสมมติว่าเราซื้อในลงทุนในเซ็ตเป็น buy and hold นะครับเริ่มต้นด้วยเงินหนึ่งล้านบาทผ่านไปห้าปีเนี่ย พอร์ตโตเป็นหนึ่งล้านเจ็ดแสน ห้าหมื่นบาทนะครับสังเกตว่าในช่วงปี สองพันสิบสอง เนี่ยเป็นช่วงที่พอร์ตของเราเนี่ยฉีกเซ็ตออกไปได้ค่อนข้างเยอะมากและในปี สองพันสิบห้า เนี่ยตัวเลขของเซ็ตเนี่ยจะเป็นติดลบประมาณสัก สิบสี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับช่วงนั้นเนี่ยสังเกตพอร์ตเราก็ไม่ได้ดอดาวลึกมากซึ่ง maximum drawdown ของเราเนี่ยจะอยู่ที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด เกือบเกือบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับของเซ็ตช่วงนั้นจะอยู่ที่ของของทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูจากตรงด้านล่างก็ได้นะฮะ เห็นไหมครับช่วงที่ที่ตลาดมีการตกต่ำเนี่ยช่วงปี สองพันสาม นะครับถึง สองพันสี่ เนี่ยพอร์ตของเราก็ค่อนข้างนิ่งเพราะว่าช่วงที่หุ้นมันเป็นขาลงเนี่ยครับมีแรงขายออกมาเนี่ยเรา เราเลเวลพวกสถานะของเราเนี่ยออกไปหมดแล้วนะครับ ทีนี้หน้านี้นะครับเป็นตัวเลขสรุปคร่าวๆนะครับว่าในธุรกิจของเราเนี่ยจะพอร์ตนะลงทุนได้เงินหนึ่งล้านบาทนะครับมาจบที่ห้าล้านแปดแสนบาทนะครับโดยที่มี ซี เอ จี อาร์ เนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแบบต้น Maximum Drawdown อยู่ที่ลบ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญคือ Longest Drawdown คือช่วงที่เวลาพอร์ตเราตกตกลึกลงไปครับแล้วกว่าที่มันจะวิ่งทำ new high ขึ้นมาได้ อยู่ที่ประมาณ ปีกว่าหนึ่งปีกับอีกหนึ่งไตรมาสนะครับอยู่ที่สิบห้าเดือนเนาะในส่วนของค่าพวก M A ratio ก็คือการเอาพวก ซี เอ จี อาร์ เนี่ยมาส่วนมาหารด้วยตัว Maximum Drawdown เนี่ยอยู่ที่ สามจุดศูนย์สาม นะครับก็ถือว่าเป็นค่าที่ค่อนข้างดี อันนี้ที่โม้ไปเมื่อวานนะครับว่าเฮ้ยเราทำกำไรได้ทุกปีนะครับพอมีการปรับนิดหน่อยเนี่ยมียอมปีหนึ่งนะครับยอมขายขายที่หน้าแล้วให้มันติดลบบ้างนะครับเดี๋ยวจะดูเก่งเลย นี่ตั้งแต่ปี สองพันสิบจนถึง สองพันสิบเอ็ด นะครับมีลบลบปีตั้งแต่ปี สองพันสิบ จนถึง สองพันสิบห้า นะครับมีลบ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันสิบห้า ซึ่งปีนั้นเนี่ยเซ็ตเนี่ยลงไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับโดยที่ มีตัวอีเวนต์ด้วยนะครับทาง SiamQuant ก็ทำดีมากนะครับในปี สองพันสิบ เนี่ยมี คิว อี สอง ปี สองพันสิบเอ็ด มีมีน้ำท่วมนะครับปี สองพันสิบสอง มี คิว อี สาม สี่ เนาะและปี สองพันสิบสาม มีกรีซนะครับ crisis สองพันสิบสี่ ไม่มีอะไร สองพันสิบห้า เนี่ย อาร์ พี เอส ก็คือมี bomb ที่ราชประสงค์ก็ทำให้เซ็ตลงไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของเรา ยอมเอ่อยอมติดลบแต่ก็ยังถือว่ายังชนะตลาดและที่สำคัญคือดูตรงนี้ครับโดยเฉลี่ยแต่ละเดือนเนี่ยก็คือเอาเดือนทั้งหมดนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบ จนถึง สองพันสิบห้า เนี่ยมา sum รวมกันเป็น average บวกเกือบๆทุกเดือนนะครับมีแค่เดือน November ที่ติดลบอยู่นิดหน่อยนะครับ ทีนี้ข้อสรุปที่ได้จากการศึกษาแล้วก็ทำวิจัยงานเนี้ยนะครับหลักๆเอามาเป็น key point สามอันที่เราพบเจอนะอันแรกก็คือเกิดจากโจทย์ที่เราเกิดแนวคิดว่าจะเอาปัจจัยพื้นฐาน กับข้อมูลของเทคนิคเนี่ยมารวมกันเนี่ยแล้วใช้เนี่ยมัน work หรือเปล่านะครับผลออกมาจากที่เห็นแล้วก็มันสามารถเอามาใช้ร่วมกันได้ค่อนข้างดีนะครับให้ผลลัพธ์ที่ดีเนาะในส่วนที่สองอีกความเชื่อหนึ่งที่เขามีการพูดว่า ให้ซื้อให้ซื้อเมื่อ หุ้นเป็น oversold ใช่ไหมขายเมื่อเป็น overbought นะครับแต่ของของเราเนี่ยพอเอามาทำการ backtest ไปแล้วเนี่ยเราซื้อเมื่อตลาดเป็นขาขึ้นคือแรงซื้อมากกว่าแรงขายคือหุ้นคือตัวเซ็ตเนี่ย มี อาร์ เอส ไอ ที่เป็น overbought เราถึงซื้อลองทำกลับกันลองทำกลับมาแล้วนะครับผลลัพธ์ไม่ไม่น่ารักเลยก็เลย แต่ว่าสมมติฐานที่เขาเชื่อและสอนสอนต่อกันมาเนี่ยอาจจะไม่จริงซะทีเดียว อีกข้อหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงการเทรดคนที่เทรดส่วนใหญ่จะมีความคิดว่าเราพยายามที่จะเทรดตลอดจะบู๊ตลอดเนี้ยตลาดขาลงก็จะเอาเราเราค่อนข้าง bias ว่าเราเก่งกว่าตลาดเนี้ยจะไปหาหุ้นที่มันจะ เราชนะตลาดนี่ครับซึ่งจริงๆเนี่ยการที่ง่ายกว่าก็คือการที่ไม่เทรดในช่วงนั้นหลีกเลี่ยงความเสี่ยงไปอะไรเงี้ยครับก็เก็บเนื้อเก็บตัวก็จะให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าในระยะยาวนะครับอันนี้คือสามเอ่อเป็นสามข้อสรุปที่เราได้จากการทำการทดลองของ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับก็สำหรับกลุ่ม มาเที่ยว วี หนึ่ง นะครับเวอร์ชันหนึ่งก็ขอจบการ present ไปเพียงเท่านี้ครับ